สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับ วันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อย่างที่แจ้งไว้ในคลิปก่อนว่า คลิปนี้แอดมินจะมาบอกแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารที่ถูกสื่อทางออนไลน์นะครับ รวมถึง Anews Time ด้วยได้รายงานและก็วิเคราะห์กันไปเมื่อวานนี้ทั้งในส่วนของคลิปวิดีโอและการจัดรายการสดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในข่ายจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ เริ่มแรกก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมนะครับ มีสื่ออยู่อย่างน้อย สาม รายด้วยกันนะครับ ทั้งไทยโพสต์สยามรัฐ แล้วก็รวมถึง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะครับ แล้วก็มีทางช่องทางของ ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ด้วยนะครับ ที่แอดมินได้ ขอบคุณแหล่งข่าวข้อมูลอ้างอิงเมื่อวานนี้นะครับ เพราะนั้นวันนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีก สอง แหล่งก็คือทั้งไทยโพสต์ แล้วก็ทางด้านของสยามรัฐ มีการลงข่าวในข้อมูลเดียวกันทั้งหมดนะครับ โดยการกล่าวถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ได้ให้ข้อมูลว่าเตรียมที่จะ เพิ่มวงเงินนะครับให้กับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็รวมถึงกลุ่มเปราะบางนะครับคำว่ากลุ่มเปราะบางนั้นผมต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าสื่อทั้งสามรายนั้น ได้กล่าวถึงคำให้การหรือว่าคำแถลงข่าว หรือว่าคำการให้ข้อมูลของรัฐมนตรีคลังนะครับว่า ใช้คำว่ากลุ่มเปราะบาง ทีนี้คำว่ากลุ่มเปราะบางถ้าเราดูถึงมาตรการการเพิ่มเงินเข้าบัตร หรือว่าการเพิ่มกำลังซื้อนะครับจะไม่ใช่กลุ่มเปราะบางในส่วนของกระทรวงพมนะครับซึ่งหมายถึงผู้สูงอายุผู้พิการและก็เด็กแรกเกิด แต่กลุ่มเปราะบางในนิยามหรือความหมายของรัฐมนตรีคลังที่เปิดเผยผ่านสามสื่อที่เอามารายงานนั้นนะครับแอดมินตีความว่าหมายถึงกลุ่มพิเศษนะครับหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่เคยได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะมาก่อนนะครับมีอยู่ประมาณ สอง ล้านราย ท่านได้รับสิทธิ์เพิ่มกำลังซื้อในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสองร้อย บาท มาจนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาก็ได้เพิ่มอีก สามร้อย เป็น ห้าร้อย บาท แล้วก็สิ้นสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ เพราะฉะนั้นทั้งกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นนะครับจะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกครั้งหนึ่งพร้อมกับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ซึ่งจะออกสตาร์ทในช่วงเดือนมีนาและเมษายน หกห้า คนเก่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับคนเก่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างเช่น กลุ่มบัตรสวัสดิการเดิม สิบสามจุดหก ล้านนะครับตราบใดที่ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ รัฐมนตรีคลังยืนยันแล้วว่าไม่มีผลกระทบและไม่ทำให้ท่านเสียสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นท่านยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมไปจนกว่าการเปิดลงทะเบียนใหม่จะแล้วเสร็จ ก็เท่ากับว่าเมื่อใดก็ตาม ที่ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการใหม่ คนเก่าทั้ง สิบสามจุดหก ล้าน ท่านก็ใช้สิทธิ์รับสิทธิสวัสดิการ สองร้อย สามร้อย ไปเรื่อยๆ นะครับ จนไปถึงเดือนมีนาและเมษา ถ้ากระทรวงการคลังสามารถนำเรื่องนี้เสนอครม.ผ่านได้ ท่านก็จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาด้วย ส่วนจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นั้น ยังต้องรอติดตาม แอดมินไม่อยากเอาตัวเลขมาขายฝันนะครับ แต่แน่นอนครับ ตัวเลขเพดานสูงสุดมันคงไม่เกินรายละ ห้าร้อย บาท ที่จะได้เพิ่มเข้ามาในบัตรนะครับ เฉพาะส่วนเพิ่มกำลังซื้อนะครับ อย่างมากไม่เกิน ห้าร้อย บาท ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ท่านรับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้เว้นวรรคของท่านไม่มีเงินเข้าบัตรแล้วนะครับ วันที่ หนึ่ง มกราคมกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กลุ่มนี้จะไม่ได้มีเงินเข้ามาในบัตรแต่อย่างใด และเช่นเดียวกันถ้าหากว่ากระทรวงการคลังสามารถเสนอโครงการนี้ผ่านครม.ได้ ท่านก็จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ พร้อมกับกลุ่มบัตรสวัสดิการและกลุ่มคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ในช่วงเดือน มีนาและเมษาหกห้า จำนวนวงเงินก็เช่นเดียวกันยังไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าจะให้แอดมินวิเคราะห์และคาดการณ์ก็คงไม่เกิน ห้าร้อย บาท และแน่นอนครับ ทั้งสองกลุ่มนี้คือบัตรสวัสดิการและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ดูจากมาตรการก่อนหน้านะครับ ท่านจะได้รับวงเงินเนี่ยเท่ากัน ไม่นับสวัสดิการของเดิม สองร้อย สามร้อย ของบัตรสวัสดิการนะครับ เอาแค่เงินเพิ่มกำลังซื้ออย่างเดียวมาคุยกัน ท่านจะได้รับจำนวนเงินเท่ากันนะครับ ถ้าได้ สองร้อย ก็ สองร้อย เท่ากัน สามร้อย ก็ สามร้อย เท่ากัน ห้าร้อย ก็ ห้าร้อย เท่ากัน เมื่อรวมทั้งสองยอดนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบห้า ล้านนะครับ บัตรสวัสดิการมี สิบสามจุดหก ล้านคน กลุ่มบัตรประชาชนกลุ่มพิเศษนี้ก็มีอยู่ประมาณ สอง ล้านนะครับ อาจจะไม่เต็ม สอง ล้านดีนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ สิบห้า ล้านคน ก็จะได้รับในช่วง เดือนมีนาและเมษาพร้อมกับคนละครึ่งเฟสสี่ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนครับ ปัญหาจะไปตกอยู่ที่คนที่เขารอ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพราะตั้งแต่ เอาเป็นว่าตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ ต้นปี หกสาม ปลายปี หกสอง ต้นปี หกสาม ก็เตรียมการจะเปิดลงทะเบียนโควิดระบาดตุ้มครั้งแรกทั่วโลกก็เลื่อน พอปลายปี หกสาม ต้นปี หกสี่ ก็คาดการณ์กันว่า จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ทีมโฆษกรัฐบาลก็ลงโพสต์รายงานข่าวกัน โควิดระบาดตุ้มจากสมุทรสาครมาช่วงปลายปี หกสาม ก็ถูกเลื่อนมาอีก จนปีนี้สถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายก็ไม่คลี่คลายเพราะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเข้ามา ก็เตรียมที่จะมีการเปิดลงทะเบียนเหมือนกันนะครับ มีการรายงานมีการประชุมหารือกัน ในส่วนของการเปิดลงทะเบียน ซึ่งปลายปี หกสี่ เนี่ยมันใกล้เคียงกับคำว่าเปิดลงทะเบียนมากที่สุด เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยทีมโฆษกรัฐบาลทั้งสามท่านนะครับ รวมถึงรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองคุณอนุชาอดีตโฆษกรัฐบาลคนเก่า ก็รายงานให้ข้อมูลมาเหมือนกันหมดว่าโอเค มาแน่นอนเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการต้นปีหกห้าผมก็ทำคลิปพูดไปหลายต่อหลายครั้งว่าคำว่าต้นปีหกห้าของรัฐบาลมันมีนัยยะสำคัญนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าต้นปีหกห้าคือเดือนมกราต้นปีหกห้าไม่ได้หมายถึงกุมภาต้นปีหกห้าไม่ได้หมายถึงมีนา ถ้าตราบใดที่มันยังไม่เกินครึ่งปีไปมันก็อาจจะใช้คำว่าต้นปีหกห้าได้เช่นเดียวกัน แล้วมาวันนี้ ถ้าข้อมูลจากสื่อทั้งสามแหล่งที่แอดมินกล่าวถึงที่เขาได้รายงานไปตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมนั้น เป็นจริงหรือมีมูลความจริงและกระทรวงการคลังเสนอผ่านครม.จริงๆ คนที่รอการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ท่านยังต้องรอต่อไป ผมเชื่อว่า จะมาทีหลังคนละครึ่งเฟสสี่ผมเชื่อว่าจะมาทีหลังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกห้า เพราะดูแนวโน้มแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ก็ต้องเน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งตรงนี้ว่า ในข้อมูลแหล่งข่าวของภาครัฐนะครับแอดมินไล่เช็คตอนประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆของวันนี้ ยังไม่มีหน่วยงานไหนหรือท่านใดรายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังซึ่งลงข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาโควิดมาอย่างต่อเนื่องก็ไม่มี ไม่มีเรื่องนี้ สอง เพจไทยคู่ฟ้าก็ไม่มีลงเรื่องนี้ สาม โฆษกรัฐบาลคุณธนกรวังบุญคงชนะก็ยังไม่มีโพสต์เรื่องนี้เช่นเดียวกันกับรองโฆษกอีกสองท่านคุณรัชดาและคุณไตรสุรีก็ยังไม่มีการโพสต์เรื่องนี้ รวมถึง รองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองคุณอนุชาก็ยังไม่มีการโพสต์กล่าวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นสื่อเอกชนทั้งสามรายที่รายงาน อาจจะมีการไปสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีคลังที่ไปออกงานใดงานหนึ่งแล้วนำมาเปิดเผย แต่แหล่งข่าวของภาครัฐเองยังไม่มีการยืนยันซึ่งเรื่องนี้เรายังจะต้องติดตามกันต่อมีมูลความจริงมากน้อยขนาดไหนตอนนี้แอดมินต้องบอกว่าให้ท่านผู้ชมทำใจเผื่อเอาไว้ด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเป็นไปตามที่ สื่อทั้งสามรายรายงานก็เป็นได้เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ จากคลิปก่อนที่แอดมินรายงานไปก็คือที่ประชุมสบคชุดใหญ่มีการปรับพื้นที่สีส้ม นะครับสีแดงเข้มกับสีแดงยังไม่มีเหมือนเดิมแต่พื้นที่สีส้มพื้นที่ควบคุม สูงสุดเนี่ยมีจากเดิมสามสิบเก้าเป็นหกสิบเก้าจังหวัดส่วนพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวแปดจังหวัดก็ยังเหมือนเดิมรวมแล้วเป็นสิบเจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ส่วนสถานบันเทิงนะครับทางภาครัฐก็ยังไม่มีการดีเลย์ก็ ยืนยันคำเดิมจะให้เปิดได้ในวันที่สิบหกมกราคมนี้ แต่ผู้ประกอบการสถานบันเทิงหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ต้องปรับภูมิทัศน์ปรับสภาพแวดล้อม ให้บริเวณ ที่ประกอบการนะครับสามารถระบายอากาศได้ดีและทำเรื่องขออนุญาตกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนั้นๆนะครับและที่สำคัญ จะต้องมีมาตรการด้านโควิดอย่างเคร่งครัดไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดก็เปิดเลยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันเกี่ยวข้องกับการปรับมาตรการแต่เราก็ยังเห็นว่ายังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์จากศบคชุดใหญ่แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเรื่องของการเยียวยาเพิ่มเติม ก็ยังต้องเก็บในลิ้นชักเอาไว้ก่อนแต่ส่วนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รัฐมนตรีคลังเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมระมัดระวังเรื่องข่าวลือตอนนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์แต่อย่างใด นะครับเพียงแต่เพิ่มมาตรการเพิ่มจังหวัดควบคุมเท่านั้นเองนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจและก็ คลายความกังวลลงได้บ้างนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วมาตรการอะไรเป็นอย่างไรท้ายที่สุดทั้งหมดยังไม่เข้าครม.ทั้งหมดยังเป็นแต่เพียงสื่อรายงานกันจากการให้การหรือว่าการจากหรือว่าจากการเปิดเผยข้อมูลของท่านรัฐมนตรีคลังเท่านั้นเองเดี๋ยวมีความคืบหน้าเป็นประการใดแอดมินจะ สรุปแล้วก็นำมารายงานให้ทราบแน่นอนไม่ต้องกลัวหรือว่าท่านใดยังสงสัยประเด็นไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามานะครับจะได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าจะได้ทำคลิปสรุปแล้วก็เน้นย้ำแล้วก็อธิบายชี้แจงให้ทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ